ฉันพาไปเดินป่าค่ะ อันนี้ไม่ใช่ป่าที่ลาว แต่ว่าเป็นป่าที่ในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ คือพอถึงช่วงฤดูฝนที่ไร ใครที่ชอบเดินป่าตื่นเต้นนะคะ อยากจะไปเดินท่องเที่ยว วันนี้อยากจะไปที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก สวยขนาดไหนไปดูพร้อมกันค่ะ เป็นยังไงนี่ถ้าเดินป่าที่จังหวัดพิษณุโลกเจอภาพนี้นะคะ นี่คือน้ำตกทูแมวค่ะ อยู่บริเวณต้นน้ำคลองชมพูที่มีสายน้ำไหลผ่านโขดหินเป็นชั้นๆ อย่างสวยงามเลยค่ะทำให้ชาวบ้านชมพูตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกเขารวมตัวกันตั้งกลุ่มเลยนำนักท่องเที่ยวเดินป่ากางเต็นท์ค้างแรมบริเวณกลางคลองชมพู นี่นำรถมารับแบบนี้เลยนะคะ คือการเดินทางเนี่ยต้องใช้รถบรรทุกขนาดเล็กที่ดัดแปลงเนี่ยเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว ก่อนที่จะเดินเท้าลัดเลาะไปตามป่าแล้วก็ลำธารเพื่อที่จะชมความสวยงามของน้ำตกทูแม้วภายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมน้ำตกทูแม้วต้องติดต่อกับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็จะมีไกด์ชุมชนนำนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ เดินชมค่ะ ไปบริการนักท่องเที่ยวแบบนี้คือจะมีลูกหาบด้วย มีผู้นำทางด้วย คืนแรกเนี่ยนักท่องเที่ยวต้องเดินเท้าประมาณสักแปดกิโลเมตร คืนแรกนะ จากนั้นไปกางเต็นท์ค่ะ นอนอยู่ริมคลองเลย คลองนี้คือว่าน้ำชมพูค่ะ และก็นอนฟังน้ำไหลตลอดทั้งคืน ซึ่งในช่วงหน้าฝนนั้นเนี่ยไกด์ชุมชนก็จะคอยดูแลเรื่องของความปลอดภัย หากมีฝนตกลงมามากเกินไป จากนั้นตอนเช้าค่ะ ของวันที่สองนักท่องเที่ยวก็ต้องเดินเท้ากันต่ออีก ต่อไปอีกแปดขออภัยหกกิโล วันแรกแปดแล้วนะคะ วันที่สอง หกกิโล เพื่อที่จะไปชมความงดงามของน้ำตกทูแม้ว ซึ่งอยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ตลอดระยะทางเนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถชมต้นไม้นานาพันธุ์ ชมเห็ดแชมเปญก็มีนะคะ ที่ขึ้นเป็นจุดๆของลำธาร บางช่วงเนี่ยก็ข้ามโขดหินไปด้วยลำธารที่สวยงามจนถึงน้ำตกทูแม้ว ในช่วงฤดูฝนนี้ค่ะทางอุทยานเขาไม่อนุญาตให้กางเต็นท์หน้าน้ำตกทูแม้วนะคะ เนื่องจากว่าจะมีน้ำไหลหลากจนเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ แต่ว่าถ้าหากเป็นฤดูหนาวนักท่องเที่ยวก็สามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้ค่ะ
เปิดปีนี้ปีแรก
เดินกี่กิโลจากระยะทาง
ระยะทางออกจากจุดรับส่งของรถนะฮะก็จะเดินประมาณแปดโลก่อนแล้วก็นอนหนึ่งคืน ช่วงที่สองก็จะเป็น หกกิโลแล้วจะมาถึงน้ำตก แล้วนอนที่บนน้ำตก หนึ่งคืนแล้วก็เราก็เดินกลับบ้านในระยะทางเดินกลับบ้านก็ประมาณสิบสามกิโลเมตร
คืออะไรก่อน
คือใครที่ชื่นชอบเนี่ยอยากจะให้มาที่นี่ เพราะว่าคนในพื้นที่เขาเชิญชวนนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเผื่อใครอยากไปก็สามารถไปได้นะคะ วันแรกเดินแปดจากนั้นวันที่สองเดินหกกลับต่ออีกสิบสามนะคะ ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเหมือนกันค่ะ